สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ค่ะ ซึ่งส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ก็จะหาได้ทั้งข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ และข้อมูลที่แจกแจงความถี่ค่ะ 1. เราจะหาข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ก่อนนะคะ ก็คือจะมีอยู่ 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เราต้องเรียงข้อมูลของเราจากน้อยไปหามาก ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เราต้องหาตำแหน่งของควอไทล์ที่ r ซึ่งตำแหน่งของควอไทล์ที่ r หาได้จากสูตร r คูณ n บวก 1 หารด้วย 4 ค่ะ n ก็คือจำนวนของข้อมูลในชุดนั้น ซึ่งเราจะพบว่าตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 ก็คือ r เป็น 1 ก็จะมีค่าเท่ากับ n บวก 1 หารด้วย 4 และตำแหน่งของควอไทล์ที่ 3 ก็แทน r เป็น 3 ก็จะได้เป็น 3 คูณ n บวก 1 หารด้วย 4 ค่ะ ขั้นที่ 3 พอเราได้ตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องเอาตำแหน่งไปเปรียบหาค่าของควอไทล์ที่ 1 และควอไทล์ที่ 3 โดยพิจารณาว่าค่าที่เกิดขึ้นตรงกับตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 และควอไทล์ที่ 3 ว่ามีค่าเท่ากับเท่าใด และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็นำค่าที่ได้ในขั้นตอนที่ 3 มาแทนในสูตรของควอไทล์เท่ากับส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เท่ากับควอไทล์ที่ 3 ลบควอไทล์ที่ 1 หารด้วย 2 ค่ะ ตัวอย่างนะคะ จงหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ของข้อมูลต่อไปนี้ 5 19 21 18 9 22 27 อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อน ซึ่งตำแหน่งที่ 1 ก็จะเป็นเลข 5 ตำแหน่งที่ 2 ก็จะเป็น 9 ตำแหน่งที่ 3 ก็จะเป็น 18 ตำแหน่งที่ 4 ก็จะเป็น 19 ตำแหน่งที่ 5 ก็จะเป็น 21 ตำแหน่งที่ 6 ก็จะเป็น 22 ตำแหน่งที่ 7 ก็จะเป็น 27 และต่อมานะคะ เราก็ต้องหาตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 และตำแหน่งของควอไทล์ที่ 3 ค่ะ ซึ่งตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 จากสูตรของเราก็คือ n บวก 1 หารด้วย 4 ซึ่ง n ของเรามีค่าเป็น 7 ดังนั้นก็แทนค่าได้ 7 บวก 1 หารด้วย 4 ซึ่งมีค่าเท่ากับ8ส่วน4หรือเท่ากับ 2 ค่ะ แสดงว่าควอไทล์ที่ 1 นะคะ มีตำแหน่งอยู่ที่ตำแหน่งที่ 2 และตำแหน่งของควอไทล์ที่ 3 นะคะ เราก็จะแทนสูตรได้ 3 คูณ 7 บวก 1 หารด้วย 4 ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 24 ส่วน 4 หรือเท่ากับ 6 ค่ะ และควอไทล์ที่ 3 ก็จะได้อยู่ที่ตำแหน่งที่ 6 ค่ะ และต่อมานะคะ เราก็มานั่งหาค่าของควอไทล์ที่ 1 กับค่าของควอไทล์ที่ 3 เราจะพบว่าตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 คือตำแหน่งที่ 2 และตำแหน่งที่ 2 มีค่าเท่ากับ 9 ส่วนตำแหน่งของควอไทล์ที่ 3 ตรงกับตำแหน่งที่ 6 แล้วตำแหน่งที่ 6 ก็มีค่าเป็น 22 ค่ะ เราก็จะหาได้ว่าควอไทล์ที่ 1 เท่ากับ 9 และควอไทล์ที่ 3 เท่ากับ 22 ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะคะ จากสูตร QD เท่ากับควอไทล์ที่ 3 ลบควอไทล์ที่ 1 หารด้วย 2 เราก็มาแทนค่าในสูตร 22 ลบ 9 หารด้วย 2 ซึ่งเราจะพบว่าจากการคำนวณแล้วเนี่ยนะคะ เราจะได้ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เท่ากับ 6.5 เราก็จะสรุปได้ว่าส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ของข้อมูลชุดนี้เท่ากับ 6.5 ค่ะ ต่อมานะคะเราจะพูดถึงขั้นตอนส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์กรณีที่แจกแจงความถี่ค่ะ มีอยู่ 4 ขั้นตอนเหมือนกันนะคะ ขั้นที่ 1 สร้างตารางแจกแจงความถี่สะสมนะคะ ขั้นที่ 2 หาตำแหน่งของควอไทล์ที่ r จากสูตรตำแหน่งของควอไทล์ที่ r เท่ากับ r คูณ n ส่วน 4 นะคะ ดังนั้นตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 จะอยู่อันตภาคชั้นแรกที่มีความถี่สะสมมากกว่า n ส่วน 4 ค่ะ และส่วนควอไทล์ที่ 3 ก็จะอยู่อันตภาคชั้นแรกที่มีความถี่สะสมมากกว่า 3 คูณด้วย n ส่วน 4 ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ เราจะหาค่าควอไทล์ที่ 1 และควอไทล์ที่ 3 จากสูตร QR เท่ากับ LR บวก C คูณกับ R คูณ n ส่วน 4 ลบด้วย FR หารด้วย FR ค่ะ สูตรในการหาควอไทล์ที่ R นะคะ โดยที่ LR คือขีดจำกัดล่างที่แท้จริงของชั้นที่ควอไทล์อยู่นะคะ FR อันนี้ก็คือ F ใหญ่นะคะ คือความถี่สะสมของอันตภาคชั้นก่อนถึงชั้นที่ควอไทล์อยู่ค่ะ FR อันนี้คือ F เล็กนะคะ ก็คือความถี่ของอันตภาคที่มีควอไทล์อยู่ C ก็คือความกว้างของอันตภาคที่มีควอไทล์อยู่ และสุดท้ายนะคะ N คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดค่ะ ตัวอย่างนะคะ จงหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ของคะแนนสอบนักศึกษาจำนวน 40 คน อันดับแรกนะคะ เราก็จะสร้างตารางความถี่สะสมก่อนนะคะ ตารางความถี่สะสมของชั้นที่ 1 นะคะ ก็จะเป็น 4 ชั้นที่ 2 ก็นำความถี่สะสมของชั้นที่ 1 ไปบวกกับความถี่สะสมของชั้นที่ 2 ก็จะเป็น 4 บวก 10 ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 14 ค่ะ ความถี่สะสมของชั้นที่ 3 ก็นำความถี่สะสมของชั้นที่ 2 ไปบวกกับความถี่สะสมของที่ 3 ก็จะเป็น 14 บวก 15 ก็จะได้ 29 ค่ะ ความถี่สะสมของชั้นที่ 4 ก็นำความถี่สะสมของชั้นที่ 3 ไปบวกกับความถี่สะสมของชั้นที่ 4 ก็จะได้เท่ากับ 34 ค่ะ และความถี่สะสมของชั้นที่ 5 ก็นำความถี่สะสมของชั้นที่ 4 ไปบวกกับความถี่สะสมของชั้นที่ 5 ก็จะได้ 40 ค่ะ และต่อมานะคะ เราก็จะมาหาว่าอันตภาคชั้นที่ควอไทล์ที่ 1 และควอไทล์ที่ 3 อยู่ มันอยู่อันตภาคชั้นไหนค่ะ ควอไทล์ที่ 1 จะอยู่อันตภาคชั้นแรกที่มีความถี่สะสมมากกว่า n ส่วน 4 นะคะ N ก็คือจำนวนนักศึกษาทั้งหมดก็คือ 40 หารด้วย 4 ก็จะได้เท่ากับ 10 ค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะมาดูตารางว่าความถี่สะสมอันไหนที่มันมากกว่า 10 นะคะ ก็จะเป็นอันธภาคชั้นที่ 2 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 14 ค่ะ และต่อมาควอไทล์ที่ 3 นะคะ จะอยู่อันธภาคชั้นแรกที่มีความถี่สะสมมากกว่า 3 คูณ n ส่วนด้วย 4 ค่ะ ก็คือ 3 คูณ 40 หารด้วย 4 ก็จะได้เท่ากับ 30 ค่ะ เราก็ไปดูว่าอันไหนมันมากกว่า 30 ค่ะ ก็จะอยู่อันธภาคชั้นที่ 4 ค่ะ 34 และต่อมานะคะ เราก็จะมาหาค่าควอไทล์ที่ 1 และควอไทล์ที่ 3 จากสูตรควอไทล์ที่ R เท่ากับ LR บวก C คูณกับ R คูณ n ส่วน 4 ลบด้วย FR หารด้วย FR ค่ะ เราก็จะหาค่าควอไทล์ที่ 1 ก่อนนะคะ เราจะแทนค่าจากสูตรนี้เลยนะคะ ควอไทล์ที่ 1 จะอยู่ที่ 50 ถึง 59 ขีดจำกัดล่างก็จะกลายเป็น 49.5 ความกว้างของอันธภาคชั้นเป็น 10 เพราะ 50 ถึง 59 มีความกว้างของอันธภาคชั้นเป็น 10 แล้วก็แทน n n เป็น 40 แล้วก็หารด้วย 4 F1 ก็คือก่อนถึงชั้น 50 ถึง 59 เพราะฉะนั้นความถี่สะสมเป็น 4 แล้ว F คือความถี่ของชั้นที่มีควอไทล์ที่ 1 อยู่ ก็เป็น 10 แล้วเราจะแทนค่าลงไปในสูตร ค่าแรกนะคะ เราก็จะเอา 40 หารด้วย 4 ก็จะเท่ากับ 10 ค่ะ แล้วก็ลบกับ 4 แล้วต่อมานะคะ เราก็เอา 10 ลบกับ 4 ก็จะได้เท่ากับ 6 แล้วก็เอา 6 หารด้วย 10 ก็จะได้เป็น 0.6 ค่ะ แล้วต่อมานะคะ เราก็จะเอา 10 ไปคูณกับ 0.6 ก็จะได้ 6 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอา 6 ไปบวกกับ 49.5 ก็จะได้เท่ากับ 55.5 ค่ะ นั่นก็คือควอไทล์ที่ 1 นะคะ เราก็จะได้เท่ากับ 55.5 ค่ะ แล้วต่อมานะคะ เราจะหาค่าควอไทล์ที่ 3 ดังนั้นขีดจำกัดล่างที่แท้จริงของอันธภาคชั้นที่มีควอไทล์ที่ 3 ก็คือ 69.5 แล้วความกว้างก็ยังเป็น 10 เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ 3 คูณ 40 หารด้วย 4 ลบ F3 ก็คือความถี่สะสมก่อนที่จะถึงชั้นที่ 70 ถึง 79 ก็คือ 29 แล้ว F เล็กก็คือความถี่สะสมของอันธภาคชั้นที่มีควอไทล์ที่ 3 อยู่ ก็คือ 5 แล้วก็แทนเข้าในสูตร เราก็เอา 3 คูณกับ 40 แล้วก็หารด้วย 4 จะได้ออกมาเป็น 30 เราก็เอา 30 ลบกับ 29 ได้ 1 และขั้นตอนต่อมาเอา 1 หารด้วย 5 ก็จะได้ 0.2 หลังจากนั้นเราก็เอา 0.2 คูณด้วย 10 ได้ 2 แล้วก็เอา 69.5 บวก 2 ก็จะได้ 71.5 แสดงว่าควอไทล์ที่ 3 จะมีค่าเท่ากับ 71.5 พอเราได้ควอไทล์ที่ 1 และควอไทล์ที่ 3 แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์หาได้จากสูตร QD เท่ากับควอไทล์ที่ 3 ลบด้วยควอไทล์ที่ 1 หารด้วย 2 ควอไทล์ที่ 3 ของเรามีค่าเท่ากับ 71.5 และควอไทล์ที่ 1 มีค่าเท่ากับ 55.5 เราก็เอา 71.5 ลบด้วย 55.5 ได้ 16 แล้วหารด้วย 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 8 แสดงว่าส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ของคะแนนสอบของนักศึกษากลุ่มนี้ จะมีค่าเท่ากับ 8